Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
Baby monster!
สถานการณ์ของคริปโตนะครับ ยังเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมา ตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็น สอง ล้านนะครับ เดิมทีก็อยู่ที่ล้านเก้านะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาเยอะแยะทีเดียวนะครับ มาที่ สอง ล้านนะครับ แล้วก็ BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ก็มาที่ หกหมื่น นะครับ ยังคงติดลบอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับ แต่ก็ยังเป็นนิหมายนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ราคาบวกขึ้นมานะครับ เราลองไปดูดาวโจนส์กันหน่อยนะครับ ดาวโจนส์เขาก็บวกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับ บวกขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดนั่นเองนะครับ เป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อดาวโจนส์เป็นขาขึ้นนะครับ สิ่งที่จะทำให้ BTC มีแรงซื้อด้วยก็น่าจะเป็นดาวโจนส์ที่เป็นขาขึ้น แล้วการบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band นะครับ จะเห็นว่านะครับ ทุกครั้งนะครับที่นะครับที่ลุงได้บอกเอาไว้ว่าแนวโน้มของการเคลื่อนที่ของมันนั้นจะพุ่งขึ้นนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกข้างฝั่งขาขึ้น ราคาจะค่อยๆ sideway แรงขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าตัวดาวโจนส์สัญญาณชี้ขึ้นแรงขึ้นนะครับ จะทำ new high นะครับ หลังจากที่ยก new low แล้วก็ทำ new high ขึ้นไปนะครับ นี่คือทิศทางของดาวโจนส์นะครับ ซึ่งเมื่อดาวโจนส์กำลังจะเป็นขาขึ้นเช่นนี้ BTC มันต้องมีแรงซื้อขึ้นมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาต่างๆ ก็จะค่อยๆบวกทะลุทะยานขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลองค่อยๆดูกันไปในหลายๆตัวนะครับ ซึ่งนะครับราคาก็ค่อยๆกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ทุกท่านครับ อย่างเราลองลองดูตัวนี้นะครับ ราคาที่เยอะแยะนี่นะครับ ยกตัวอย่างเอาราคาใกล้ๆใกล้ๆสุดครับ เอาราคาสักสิบกว่าบาทก็คือตัวซีต้านะครับซีต้าราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูตัวอย่าง โอ้โหกำลังกำลังบีบเข้าไปหากันและราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ การการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ราคาของเขาโอ้โหสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ราคาที่อยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ สิบหกบาทสี่สิบ นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูใกล้ๆของเขาว่าจะมีโอกาสไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ฟิโบนัชชีขึ้นไป แล้วก็ให้มันคาดการณ์ออกมาล่วงหน้าล่วงหน้านะครับว่าจุดใกล้สุดที่ขายใกล้สุดก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ เพราะฉะนั้น การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band ลุงก็ย้ำแล้วย้ำอีกแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามาหากันเมื่อนั้น มันจะบังคับให้เลือกข้างนะครับ ราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับและพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ ทุกคนก็ ลองพิจารณาดูด้วยนะครับว่า มันจะเป็นไปอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่าอย่าเพิ่งเชื่อลุงทุกอย่างนะครับ ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปแต่อย่าเพิ่งเชื่อลุงทุกอย่างนะครับ ให้ดูทิศทางของมันเป็นตัวอย่างนะครับ ตัว D DYDX เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหการบีบตัวเข้าไปหากัน ของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างยืนกึ่งกลางนะครับ เดิมทีลุงก็บอกว่ารับที่ยี่สิบเก้าบาท แล้วก็ไปปล่อยที่สี่สิบสี่บาทนะครับคือขายทำกำไรที่สี่สิบสี่บาทนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ราคาตอนนี้มันอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาท ราคาของมันก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับ แล้วก็ เหมาะที่จะปล่อยทำกำไรที่ที่เท่าไหร่เราก็ลองไล่ดูกันก่อนนะครับ ใกล้สุดของเขาก็คือ สี่สิบบาทนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ท่านก็ ราคาก็จะได้กำไรนะครับ เห็นกำไรใช่ไหมครับราคาของ DYDX นะครับ ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้นาทีนี้นะครับท่านนักลงทุนจะทำอย่างไรดีก็ต้อง เอาเงินเข้านะครับ ตอนนี้ราคาของมันก็กำลังจะกลับฟื้นคืนขึ้นไปนะครับ เราไปดูตัว BTC กันก่อนนะครับว่าโอกาสจะไปต่อนั้นก็จะไปได้ที่ไกลเท่าไหร่นะครับ โอ้เห็นการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ใช่ไหมครับ การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ ราคาของมันนั้น น่าสนใจนะครับ เราก็เลือก เลือกให้เขา เลือกให้เขา ลองอยู่ที่จุดจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของเขานะครับ ให้เขาวิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันกำลังบีบเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วเลือกข้างขาขึ้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อตอนนี้ราคาที่สองล้านนะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็คือสองล้านแล้วก็ จุดแนวรับแนวรับคือสองล้านสองล้านเจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดพัน นะครับ สองล้านเจ็ดพันแล้วราคา จะวิ่งขึ้นไป ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่สองล้านสองนะครับ สองล้านสองนะครับ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับเราไม่เห็นอนาคตว่ามันจะไปที่สามล้านยังไงนะครับ เราต้องดูที่ time frame weekly นะครับ ว่าเขาจะไปที่สามล้านนั้น อย่างไรนะครับ ทิศทางของเขานั้นมีโอกาสที่ขึ้นไปที่ สามล้านสี่นะครับ ในสามล้านสี่เนี่ย มันจะต้องใช้เวลา สี่ สัปดาห์เป็น หนึ่ง เดือนนะครับ ก็นับไปอีก ประมาณ ธันวาคมพอดีนะครับ จะมาที่ตรงนี้ ธันวานะครับ ธันวานะครับ มาที่สามล้านสี่ธันวานะครับ ตอนนี้ราคามันเริ่ม จากสูงสุดตรงนี้มาต่ำสุดตรงนี้ ต่ำสุดตรงนี้กำลังจะไซด์เวย์กลับขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นทิศทางการเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติของราคา ซึ่ง มันเป็นไปตามหลักการนะครับ หลักการ การเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านต้องการได้กำไรสามล้านสี่ ตอนนี้เข้าซื้อเข้าช้อนที่ สองล้านนะครับ แล้วอดทนถือต่อไปเรื่อยๆ ให้ไปที่ราคาสามล้านสี่ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านทุนพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ลุงเล่านั้นลุงเล่าจากเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า ราคานะครับเมื่อมันต่ำสุดมันก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดยกโลทำนิวไฮก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับลุงเคยเล่าให้ท่านฟังมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะถัดต่อไปนี้ก็คือการเข้าเก็งกำไรนั่นเองนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทุน จะฟังและเข้าใจและรู้ซึ้งถึงประโยชน์ เหล่านี้นะครับว่า จังหวะต่อไปนี้คือจังหวะเข้า เข้าเพื่อ ราคาจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ราคากำลังจะเด้งขึ้นไป ถ้าแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นสองล้านสองเนี่ย มันจะวิ่งไปที่สองล้านสองนี่ภายภายในประมาณสัก อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หน้านี่นะครับ มันอาจจะวิ่งไปที่สองล้านสองนะครับภายในอาทิตย์หน้านะครับ ตอนนี้ราคามาที่สองล้านถ้วนๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคากำลังดีกลับขึ้นไปเมื่อ BTC กำลังจะกลับขึ้นไปที่สองล้านสอง ตัวต่างๆก็กำลังจะกลับขึ้นไปอย่างเช่นตัว Luna นะครับ Luna มันก็ขึ้นไปที่สอง ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้าใช่ไหมครับ แล้วก็ Luna ที่เป็น ยู เอส ดี ก็บวกขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ถ้ามันไปที่ ศูนย์จุดสี่สอง ราคาจะไปที่ ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ นั่นเองนะครับ ราคาของมันก็กำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัว Luna นี่ ถามว่ามันจะไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้หรือยังหมายว่าอันนี้คือ เงินดอลลาร์ใช่ไหมครับเงินดอลลาร์มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมครับ แล้วมันจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้า ได้หรือยังนะครับ มันจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้า ได้หรือยังนะครับ โอกาสก็มีสูงนะครับ ตอนนี้มันขึ้น step ที่มา step ที่หนึ่งเสร็จแล้วมา step ที่สอง step ที่สามถัดไปนะครับ จะไปที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้คือ ยู เอส ดี นะครับ ส่วนถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยนะครับกำลังบีบเข้าไปหากันนะครับ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันแล้วราคากำลังเลือกข้างกำลังจะเปล่งประกายพุ่งขึ้นไปนะครับ พวกนี้เราจะต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ นอกจากพวกนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะเหล่านี้ก็คือต้องเข้าช้อนนะครับ แล้วก็อดทนนะครับ ราคามันจะขึ้นไปของมันเองนะครับ มันจะขึ้นไปของมันเองนะครับถ้าไปดู time frame week นะครับ มันกำลัง sideway ไปด้านข้างแล้วมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นไปที่ตรงกลางนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ภายในสอง week นะครับ ภายในสอง week จะไปที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับสอง week ก็คือมันจะกลับขึ้นไปใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าสามหก นะครับ แล้วก็ผ่านไปอีกสี่สัปสี่สัปดาห์นะครับ ก็คือหนึ่งเดือนนี้ราคาจะมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ เพราะนั้นกำลังจะได้กำไรนะครับกำลังจะได้กำไรนะครับ คือที่เคยติดดอยเอาไว้นะครับ ตัวนี้ลุงติดดอยที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อีกสองอาทิตย์ อีกอีกอีกไม่ใช่นะครับ อีกประมาณสักหนึ่งเดือนกับสองวีคนะครับหนึ่งเดือนสองวีคนะครับ ก็คือประมาณพฤศจิกาหรือปลายต้นต้นเดือนพฤศจิกาหรือหรือปลายเดือนตุลานะครับ ก็ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับดังนั้นก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับ ยังไงต้องอดทนในความร่ำรวยให้ได้นะครับนักลงทุนที่เคารพครับ ยังไงต้องอดทนให้ได้นะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ท่านฟังว่าราคามันจะกำลังจะกลับขึ้นไปรุนแรงอย่างนั้นนะครับ จากที่มันย่อตัวมานานนะครับ ดูจากหลายๆตัวหลายๆหลายๆตัวแล้วก็จะเห็นว่ามันเริ่มบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างนะครับ จะเป็นขาขึ้นทันทีนะครับ ก็นักลงทุนก็ต้องค่อยๆมาไล่ดูทุกตัวนะครับ ไล่ไล่ไปดูทุกตัว ตัวไหนจะเป็นยังไงจะขึ้นแรงยังไงนะครับ อย่างตัว KUBCOIN นี่นะครับ มันกำลังพุ่งขึ้นแรงขึ้นไปเห็นไหมครับ KUBCOIN มันบีบเข้ามาหากันแล้วทีนี้ราคาเลือกข้างขาขึ้น แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ทับคอยนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทิศทางกำลังบวกขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะชะลอตัวนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อลาก เพื่อลากกรอบ linear regression ให้ sideway กลับขึ้นไป ดังนั้น ราคามันต้องรอให้มัน sideway ออกด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็มันกำลังมีทิศทางดีดกลับขึ้นไปนะครับ นั้น จังหวะนี้แหละครับทุกคนครับ ทุกคนต้องพยายาม เอาเงินเข้าหยอดเอาไว้นะครับ แล้วก็เตรียมรับทรัพย์นะครับ เตรียมรับทรัพย์นะครับ เห็นว่ามันเริ่มบวกขึ้นมาทุกตัวเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ลุงก็จะแนะนำว่าทุกคนนั้น รวยได้ รวยได้ด้วยกันได้นะครับ รวยไปด้วยกันได้ถ้าท่านรู้จักจังหวะ ตอนนี้ก็เหมือนกับจังหวะที่กำลังที่จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ มันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปในราคาที่เราเคยติดดอยนะครับ แล้วเลยไปอีกสักเดือนสองเดือนก็คือประมาณปลายธันวาหรือมกรา เราก็จะทำกำไรกัน ก็อาจจะได้ มีเงินมากมายในตอน ตอนปีใหม่แล้วกันนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ลุงก็มายืนยัน แนวโน้มของราคาประมาณนี้นะครับหวังว่า เขาจะไปที่สามล้านสี่ในปลายปีนี้นะครับ ก็ เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับส่วนมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านั้นท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาด้วย ความค่อยๆเป็นไปเป็นไปตามจังหวะของมันนะครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงเล่าแต่จงให้เชื่อในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปตามสเต็ปของราคานะครับ เวลาราคานะครับ มันจะค่อยๆบอกไปแล้วก็ pattern ของการเคลื่อนที่ของราคานะครับมันจะค่อยๆบอกบอกทุกคนเองนะครับนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนนั้น ค่อยๆดูไปแล้วก็หาสิ่งที่เราเชื่อมั่น แล้วก็จง จงทำกำไรให้ได้นะครับ ก็ฝากฝากไว้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนนั้นสมัครสมาชิก Channel ลุงเทรดคริปโตเข้ามานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เอาไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปหวังว่าทุกคนจะค่อยๆอดทนถือให้รวยไปด้วยกันนะครับหวังไว้ว่าจะร่ำรวยไปด้วยกันในปลายปีนี้นะครับสาธุสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติมอ่าลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชีอ่าลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!